11 ประตูเมืองงาม เรืองนามพระสูงใหญ่ บุญผเวตประเพณี มหาเจดีย์
จังหวัดร้อยเอ็ด ปิดกิจกรรม ภูมิปัญญาศิลปิน สู่การพัฒนาอาชีพระดับภูมิภาค ปี 2568 บ่ายวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานปิดกิจกรรม การดำเนินงานขยายผลศิลปินสร้างศิลปิน ภูมิปัญญาศิลปิน สู่การพัฒนาอาชีพ ระดับภูมิภาค โดยมีนายสมศักดิ์สาโดด วัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้แทนจาก 10 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ตลอดจนนักเรียนนักศึกษา เข้าร่วมที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โครงการนี้มุ่งส่งเสริมการสร้างอาชีพจากทุนวัฒนธรรมตามแนวคิด ศิลปินสร้างศิลปิน โดยนำศิลปินแห่งชาติ ศิลปินพื้นบ้าน และครูภูมิปัญญาท้องถิ่น ถ่ายทอดความรู้ให้แก่เยาวชนและประชาชน ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ ด้านผ้าทอ เครื่องจักสาน ศิลปหัตถกรรม ดนตรีพื้นบ้าน และการออกแบบผลิตภัณฑ์ร่วมสมัย เพื่อพัฒนาเป็นอาชีพและสร้างรายได้ในชุมชน ในพิธีปิดมีการนำเสนอผลงานเด่นของแต่ละจังหวัด และมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วมจาก 10 จังหวัด เพื่อยกย่องการอนุรักษ์ และต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น พร้อมสร้างเครือข่ายวัฒนธรรมระดับภูมิภาค ที่เชื่อมโยงหน่วยงานรัฐ ท้องถิ่น และสถานศึกษาเข้าด้วยกัน ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดในฐานะเจ้าภาพ แสดงศักยภาพการจัดกิจกรรมวัฒนธรรมอย่างเป็นระบบ พร้อมผลักดันโครงการศิลปินสร้างศิลปิน ให้เป็นต้นแบบของการพัฒนาอาชีพ จากรากวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน